สวัสดีครับสวัสดีครับนะผมเมฆสาธุนะคนเดิมคนเก่านะของพี่ๆทุกคนนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เมฆสาธุ Facebook นะฮะแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับผมวันนี้เรามา แนะนำหลวงพ่ออะไรกันดีนะเรามาดูกันนะครับ ถ้าจะพูดถึงนะครับพระ ในโซนจังหวัดนครสวรรค์นะครับนะหลายๆคนต้องนึกถึงหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพถูกไหม นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพองค์เท่าไหร่ สวยๆเป็นล้านนะไม่สวยก็หลักแสน นะครับ ถ้าวันนี้เนี่ยผมมีพระเขาเรียกว่าพระทางเลือกที่พี่ๆไม่ต้องจ่ายแพงถึงหลักแสนหลักล้านเนี่ย พี่ๆสนใจฟังไหม นะครับถ้าใครอยากสนใจฟังนะครับนะมาแนะนำกันนะฮะ นี่ พระปิดตาเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จัดสร้างในปี 2470 กว่าถึง 80 กว่าโดยประมาณนะครับเพราะว่าพระรุ่นนี้จัดสร้างมา แจกเรื่อยๆนะแจกเรื่อยๆนะครับ นี่แต่ดูความเก่า นะครับ คือ พระที่สร้างก่อนปี 94 เนี่ยทันตัวหลวงพ่อเดิมหมดนะครับ เนื้อตะกั่วเก่านะฮะ รุ่นนี้มี3พิมพ์ มีหลังเรียบ2หน้าแล้วก็หลังยัน สวยๆก็เป็นหมื่นนะประหลอดเต็มๆเนี่ย นะ แต่แบบนี้ก็หลักพัน นะครับโหใครจะเชื่อ หลวงพ่อเดิมในราคาหลักพันเนี่ยนะ มีไหม ไม่มีแล้ว มีประมาณนี้แหละนะครับ ก็บอกแล้วไงสวยๆหลักหลายๆแสน กับแบบนี้หลักพัน แล้วประวัติจัดสร้างชัดเจนและแน่นอน นะฮะ รู้ไหมท่านเช่า พระปิดตาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนี่ย ท่านได้อะไรบ้าง อันดับแรกเลยได้พุทธคุณเป็นคุ้มครองตัวแน่นอน นะ อย่างที่สองเนี่ย สามารถนำไปต่อยอด ในการดูพระเนื้อตะกั่วเก่าๆทุกเกจิเลย ได้อย่างแน่นอนนะครับ ตะกั่วแบบนี้ก่อนปี 2500 ชัวร์ๆนะแบบนี้ เอาว่า ถ้ารูปหล่อพ่อเดิมกับแบบนี้ผมเลือกแขวนแบบนี้นะ แล้วพ่อเดิมเนี่ย รูปหล่อหลายๆแสนนะเป็นผมขาย นะครับก็พระ อยู่ในช่วงเกจิยุคเดียวกัน นะ เกจิองค์เดียวกันปลุกเสกพุทธคุณมันจะต่างกันได้ยังไง อย่าลืมนะครับคำว่าราคาค่านิยมกับพุทธคุณมันคนละเรื่องกัน แยกให้ออกแยกให้เป็น ไม่ใช่โอ้ยเซียนเล่นยังไงก็ได้ตามนั้นนะครับ เขาเล่นค้าขายปล่อยเขาไป นะครับปล่อยเขาไปเราเล่นพุทธคุณเราเล่นแบบนี้ แล้วบอกเลยว่าพระหลายๆองค์ที่เป็นพระ ไม่ว่าจะออกในวัดนอกวัดนิยมไม่นิยมทันหลวงพ่อปลุกเสกศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด ผมพูดได้อย่างเต็มปากนะครับ อ่ะดูกันอีกทีนะฮะ รูปหล่อหลักแสน เครื่องรางไม่ว่าจะเป็นสิงห์เป็นอะไรก็หลักหลายๆแสนหมดแล้วนะฮะ แต่แบบนี้ยังหลักพัน นะ ลองใช้ ปัญญาตรึกตรองเอาว่าควรเก็บแบบไหนไว้ใช้บูชา นะครับฝากไว้เป็นปริศนาเอาไว้นะครับอ้าว นะครับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเมฆสาธุพระเครื่องทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย นะครับกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกคนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ